ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมแหมคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke นะครับผมกับเนื้อเรื่องความเอ่อเนื้อเรื่องความอะไรหรอเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะผมกับชื่อตอน เอ่อชื่อตอนว่าเออแบบแบบอืมไม่ใช่ <laughs> เออบาร์ดนตรีสดนะผมก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมก็ก่อนจะไปดูก็ฝากอีกเช่นเคยนะผมฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคไปดูกันต่อดีกว่านะผม อืม ฉันแวะมาที่บาร์เพื่อดับกระหาย อืมอ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้า อืมคุณจะรับอะไรดีคะอ่าทำไมเป็นดอลลาร์เลย เดี๋ยวเธอมาคนเดียวเหรอ อืมก็ไม่เชิงนะ ใช่ไปได้ดื่มน่ะ อืม ส่วนคนอื่นน่ะเขาขอร้องเพลงกันน่ะ ใครอะ อืมนั่งกันแล้วบนเวที อืม เมื่อมองไปยังจุดที่ดอลลาร์ชี้ไปนั้น ใจก็เห็นนอยกับลาปาสอยู่ อืมเป็นการตัวที่แปลกดีนะเนี่ยเออ พวกเขาพยายามแต่งเพลงธีมฮีโร่มาสักพักหนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้นี่เสียงอึกอึกทึกคึกโครมเลยนะ อ่าแต่ตอนนี้เนี่ยเบาเสียงลงมาแล้วหนึ่งหน่อยหนึ่งอะนะ ฉันว่าตรงนี้เนี่ยมันจะแบบ ที่อะไรเนี่ย อืมจ้าจ้าทาดาอะไรเนี่ย <laughs> จ้าจ้าทาดาอะไรไม่รู้เนอะ อืม เออเออจ้าจ้าจ้าดาดาโอ้โหไม่รู้นะมันคืออะไรมันน่าจะเป็นทำนองอะไร ใช่เจ๋งเลยต่อด้วยคำว่า ฮีโร่แบบก้องๆนั่นแหละ อืมผมเลือกผมเลือกตอนผิดนะผมผมไม่นะผมไม่นำภาคตอนนี้เลย <laughs> โอเคช่างมันจะทำไปแล้ว อืมจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาฮีโร่อะไรแบบแบบนี้นะฮะ อืมฉันปรับไวไปหน่อยนะ อืมไม่ไม่ไม่แบบนั้นทำไม่ดีเลยนะ เธออยากให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็สมแล้วนี่นะแต่น้ำมันโน้ตเดียวหมดเลยนะ การแต่ไปที่ยอดเยี่ยมอะนะความแข็งแล้วก็ความบอบบางน่ะต้องสมดุลกันสิ ฮีโร่ต้องแข็งแกร่งสิแบบคุณมีจุดอ่อน เราลองแต่งเพลงนะ เธอขอให้ฉันแต่งเพลงให้นะ เอออย่าขัด แล้วถ้า อ่าอะไรนะจาจาดาดาจาจาจาดาดาฮีโร่เราเป็นไง ไม่เห็นจะต่างตรงไหนเลยฮะ อืม ที่ฉันต้องการคือเต้นหนึ่งเงียบๆอาจจะเจรจาอย่างยากลำบากที่เจอแต่วันนี้นะ แต่การด้วยสิ่งนี้แทนนะสิคะ ฉันไม่ชอบที่จะขอร้องหรอกนะคะ แต่คุณพอจะมีวิธีอะไรที่ทำให้พวกนั้นน่ะเงียบได้บ้างไหมคะ ถ้ามันไม่หุบปากในเร็วๆนี้แล้วก็งั้นดิฉันต้องคงต้องไปปิดปากมันเองแล้วล่ะ <laughs> โหดเหลือเกิน อืมเดี๋ยวขอฉันลองดูหน่อยก็แล้วกันนะ ผมว่าทำเถอะผมพาตัวเราไปที่อื่นดีกว่านะแบบนี้เนี่ย อืมถ้าเข้าไปหาน้อยกับลาปาส อืมจืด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 อืมอะไรจืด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  ปาปาปาดาปาอะไรเนี่ยดีไหมล่ะ อืม คือเธอกำลังพยายามแต่งเพลงอยู่ใช่ไหมเนี่ยฮะ นี่ลาปาสน้อย อ้าวว่าไงนกน้อย อืมโปรดิวเซอร์ นี่ช่วยเบาเสียง นี่น้องน้อยนายมาก็ดีแล้วนะ จะได้ดู เออจะได้ช่วยดูเพลงให้ฉันกำลังแต่งอยู่นะ ใช่เลยฉันแน่ใจว่านายต้องช่วยเราได้แน่เวรกรรมไม่น่ามาเลยนะ แต่ฟังดนตรีเก่งอยู่แล้วนี่นา ใช่ในพรสวรรค์ด้านนี้นี่นะ อืมไม่น่ามาเลยนะ มันอาเนี่ยที่จะที่จะต้องยอมรับน่ะแต่ตอนนี้น่ะฉันงงไปหมดแล้ว ฉันรู้ว่าฉันรู้แล้วว่าฮีโร่น่ะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เออ รู้แล้วล่ะเออรู้ไหมว่าฉันโล่งใจขนาดไหนที่ได้เจอนายน่ะ ช่วยดูท่อนนี้หน่อยได้หรือเปล่าล่ะ ไม่ว่าเราจะทำยังไงน่ะก็รู้สึกเหมือนว่ามันแรงเกินไปน่ะ อืมเอาล่ะเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ อืมได้เรื่องไหมเนี่ยฮะ ฉันรู้สึกได้ว่ามีคนจ้องมองมาทางนั้นมาทางฉัน นี่ฟังนะตอนนี้น่ะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในการแต่งเพลงนะ อืม อ๋อจริงด้วย เราลืมแนวคิด อันแนวคิดหลักที่อยู่เบื้องหลังเพลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยแฮะ ทุกคนรู้ไหมว่าเออรู้ว่านั่นคือก้าวแรกของการแต่งเพลง อันนี้น่ะ ฉันนี่ตามภาพแบบคนอ่อนประสบการณ์จริงๆด้วย จะต้องฝึกเยอะเลยล่ะ ฉันรู้ว่านายเข้าใจนะโปรดิวเซอร์ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอกนะแต่นายเก่งแต่นายเก่งที่สุดอยู่แล้วนะนกน้อย อืมใช่เลยยอดเยี่ยมมาก ไม่ไม่ฉันหมายถึงว่า เอาละมาแต่งต่อกันเถอะพวกเราน่ะเก่งอยู่แล้ว ถูกต้อง เราต้องหยุดเราจะอยู่ตอนนี้ไม่ได้ เฮ้ยเวรกรรมอืมฉันไม่น่ามาเลยนะ อืมปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บอะไรปุ๊บปุ๊บปิ๊บอย่างนี้ดีไหมล่ะ ไหลลื่นสุดๆเลยอะ แล้วก็เชื่อมด้วยเออลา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  เออเก็บไว้ข้างหน้าเถอะนะทั้งสองคน อืม จะเงียบไปหรือยังฮะพวกเธอน่ะเสียงดังมากนะ คนเขาได้ยินกันทั่วทั้งเมืองแล้วนะ โอ้ สอนปวดคะ อ่าฉันคงเสียตีไปแล้วแน่ๆที่กำลังทำสิ่งนี้ที่นี่น่ะ ฉันน่ะจ่อมากเกินไปจนไม่รู้สึกตัวเลยอะ อืมเราไปแต่งกันที่โรงละครก็ได้นะ ลาปาสตามฉันมาเถอะ ก็ได้ ขอโทษนะคะ ขอโทษด้วยคราวหน้าน่ะฉันจะเลี้ยงเลี้ยงเครื่องดื่มเธอนะ เมื่อนอยกับลาปานั้นออกไป ความเงียบนั้นอ้าอันน่ามหัศจรรย์นั้นก็เกิดขึ้นในบาร์อีกครั้ง เออสุดท้ายก็โดล่ามาช่วยอยู่ดีนะผมเฮ้ย อืมฉันมาทำไมเนี่ย อืมมานั่งข้างมานั่งข้างฉันสิคะ ถ้านั่งลงข้างดอลล่า ดื่มแม่งเลย ฉันไปจับมือเอง อืมขอบคุณนะ เออ ก็ดีนะที่จบด้วยดีโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ